ทำคอร์สออนไลน์ได้เงินจริงหรือโค้ชหมวยวาสนาสโตจานอฟสกี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เข้าสู่เพจสอนมือใหม่ทำออนไลน์ให้มีรายได้เจ็ดหลักสำหรับวันนี้นะคะเหมยจะมาแบ่งปันทุกคนแบบนี้ค่ะ ด้วยประสบการณ์จริง ด้วยประสบการณ์ตรงของโค้ชเหมยเองเลยนะคะ ตัวโค้ชเหมยค่ะทำธุรกิจค้าขายอยู่บนโลกออนไลน์และออฟไลน์ มาเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีสำหรับไลฟ์นี้ค่ะ ตัวโค้ชเหมยจะมา confirm ให้กับทุกคนค่ะ ได้เข้าใจและได้รู้จริงๆว่าตัวโค้ชเหมยค่ะ สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ จากการทำคอร์สออนไลน์ได้จริงหรือเปล่านะคะ ซึ่งวันนี้อยากจะบอกทุกคนแบบนี้ค่ะว่าตัวโค้ชเหมยสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ จากการทำคอร์สออนไลน์ค่ะ สามารถมีรายได้ หก หลัก มีรายได้หลักแสนได้อย่างนิ่งๆ อย่างมั่นคง ซึ่งตัวโค้ชเหมยเองค่ะ ใช้ระยะเวลาทำคอร์สออนไลน์เพียงแค่ หก เดือนสามารถสร้างรายได้เกินครึ่งล้านไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยมาแบ่งปันทุกๆคนค่ะว่าวันนี้คุณสามารถที่จะพาตัวเองค่ะ ออกมาอยู่บนโลกออนไลน์ ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ และสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งวันนี้คุณสามารถเป็นครูอะไรก็ได้นะคะ เป็นครูอะไรก็ได้ ซึ่งคุณจะรู้ว่าการทำคอร์สออนไลน์ สามารถทำให้คุณได้เงินจริง ๆ ก็เลยทำให้คุณค่ะ เห็นอาจารย์เห็นครูเห็นโค้ชต่างๆ อยู่บนโลกออนไลน์เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งเขาก็มาบอกคุณแล้วว่า เขาสามารถสร้างเงินสร้างรายได้จากคอร์สออนไลน์ได้อย่างแน่นอนค่ะทำไมเราจะออกมาพูดบนหน้าจอทำไมเราจะออกมาพูดบนหน้ากล้อง ถ้าไม่มีอะไรในสิ่งนั้นที่เรากำลังทำอยู่ และแน่นอนค่ะว่าตัวโค้ชเหมยเป็นอีกหนึ่งผลงานค่ะ ที่มีครูมีโค้ชนำทาง เพื่อให้เหมยเนี่ยค่ะ มีรายได้ หก หลักอย่างนิ่งๆ อย่างมั่นคงในการทำคอร์สออนไลน์ ซึ่งวันนี้ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ณตอนนี้ค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ แค่ตัดสินใจในการที่จะเป็นครูบนโลกออนไลน์ คุณก็สามารถทำคอร์สออนไลน์ได้อย่างแน่นอน และมีรายได้อย่างแน่นอนค่ะ ท่านไหนที่อยากให้เหมยเป็นพี่เลี้ยงค่ะ ทักมาได้ที่ ไลน์ แอท โค้ช ดอท Wassana หรือทักไปที่ inbox ได้เลยค่ะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาสำหรับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับไลฟ์นี้ขอแบ่งปันทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย